สวัสดีครับพี่น้องครับผม มาเก็บเห็ดนำกันพี่น้องมา มื้อนี้พามาเก็บเห็ดแต่เช้าเลยครับ บ่ไปป่าใหญ่ดอก เอาอยู่เลาะห้วยเลาะฮ่องนี่แหละครับผม เก็บเห็ดหน้าแดง เห็ดน้ำหมากพี่น้อง มาหานำกันเลยครับผม ดอกงามอยู่พี่น้อง หามาเรื่อยๆ ครับผม เก็บเห็ดครับผม มา เห็ดน้ำหมากครับ เห็ดน้ำหมาก นี่เป็นเห็ดข้าวจี่พี่น้อง เห็ดข้าวจี่ เห็ดเชียเพิ่นเอิ้น นี่ครับ มาเก็บนำกันครับผม นี่เป็นเห็ดข้าวจี่ครับผม หลาย ออกหลายอยู่ครับ เป็นอยู่ฮ่มใต้ต้นยางพี่น้อง ดอกแข็งแรงดีอยู่ บ่เน่าบ่เปื่อยครับ นี่ครับต้นยาง ต้นยางนาก็มีประโยชน์หลายอย่างครับผม เอามาปลูก เห็ดก็เกิดครับ บ่ว่าสิเป็นเห็ดระโงก เห็ดซุแนวเห็ดอะพี่น้อง อยู่สวนยางครับผม บ่แม่นยางพาราเลยครับ ยางนาครับผม ยางนา นี่ครับ เป็นจี่แข็งๆ มื้อนี้พามาเก็บเห็ดพี่น้อง เก็บเห็ดครับผม เลาะห้วยเลาะฮ่องนี่แหละ เลาะไฮ่เลาะนา มื้อนี้บ่ได้ไปไกลครับพี่น้อง มาเก็บไปนำกันเลยพี่น้องมา ครับผม ใกล้สิได้พอกินแล้วพี่น้อง คือสิได้โค้งต่าวคืนเมือแล้วล่ะบาดนี้ เห็ดน้ำหมาก แต่ดอกงามๆ อยู่พี่น้อง เห็ดน้ำหมาก เห็ดหน้าแดง สมัยเก่า สมัยพ่อสมัยแม่ก็ดอกใหญ่อยู่พี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ก็ไปตามกาลเวลาเนาะ หมดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย พอแล้ว พอแล้ว คลิปนี้ก็คือสิพอส่ำนี้ล่ะพี่น้องเนาะ ครับ ได้พอป่นพอแจ่วแล้วล่ะ เมือบ้านก่อนดอกเด้อบัดนี้ ดีมีแฮงสุผู้สุคน ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามพี่น้อง ยามสิเมือคือยังพ้ออีกล่ะพี่น้อง เอาอีกจักรอบก่อน <laughs> เอา ลุยต่ออีกจักหน่อยพี่น้อง ทรงสิพ้อหลายดอกอยู่ โอ้ มาลี้อยู่แจนี่เองตัวนี้ <laughs> ครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามาติดตามลุงพร ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน สวัสดีครับ